โย สวัสดีครับทุกๆคน อากง อาม่า อาเสี่ย อาซึ่ง มาสวย อาซงนะครับ ทุกๆคนนะครับ Hello everyone นะครับ วันนี้นะครับ เรานะครับจะมาทดสอบกันว่านะครับ ผมนะครับสามารถกินลูกอมนะครับรสเปรี้ยวได้ คือทนลูกอมรสเปรี้ยวได้ถึงระดับเท่าไหร่นะครับ คือมีระดับที่ 1 ถึง 7 นะครับ มาดูกันเลยนะครับ โอเคนะครับ อันนี้นะเป็นลูกอมรสเปรี้ยวเลเวลที่ 1 นะครับ นี่นะครับ บอกเลยนะครับ ผมคือราชาแห่งการกินเปรี้ยวนะครับ ทุกๆคนนะครับ อย่าดูถูกผมนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมเอาใส่ปากให้นะครับ อร่อยนะครับ ทุกๆคน นี่ครับ อร่อยครับ ใช้ได้ครับ ใช้ได้เลยครับ เลเวลนี้นะครับ ผ่านครับ ผ่านเลยนะครับ เลเวลที่ 2 นะครับ นี่ครับ ได้ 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 เลเวลนี้ผมก็ผ่านนะครับ เลเวลที่ 2 นะครับ ส่วนเลเวลที่ 3 นะครับ ได้นะครับ ทุกๆคน อร่อยดีนะครับ มีรสสัมผัสนะครับที่นุ่มละมุนเป็นพิเศษนะครับ นี่นะครับ มันก็จะแข็งเป็นพิเศษนะครับ แต่มันมีรสเกลือนิดนึง มันก็จะเปรี้ยวนิดนึงนะครับ แต่ก็โอเคนะครับ เลเวลที่ 4 นะครับ เป็นลูกอมรสมะขามนะครับ เดี๋ยวผมกินเลยนะ โอเคนะครับ ผ่านสบายๆอยู่นะครับ แต่ลูกอมรสที่ 5 นี่นะครับ ลูกอมเลเวลที่ 5 นี่นะครับ ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับ มาลองกันเลยนะครับ ลูกอมแบบนี้นะครับ ทุกๆคนนี่นะครับ เปรี้ยวจี๊ดเลยนะครับ เดี๋ยวผมเอาใส่ปากเลยนะครับ เปรี้ยวนะครับ ทุกๆคน นี่นะครับ เปรี้ยวมากเลยนะครับ ทุกคน มันแบบว่าเปรี้ยวแบบกดเลยอะครับ เนี่ยครับ อาการผมออกเลยครับ ทุกๆคนเนี่ย อันนี้คือเลเวล 5 นะครับ ถ้าใครทนความเปรี้ยวไม่ได้นะ ก็อย่าไปกินนะครับ มันกัดปากจริงๆนะครับ ทุกๆคนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ลาแค่นี้แล้วนะครับ บ๊ายบาย